สวัสดีจ้า
เรื่องที่สอง และเรื่องที่สามแห่งวัตร
สาวสว่างคนอีสานมาอีกมื้อหนึ่งแล้วจ้า
การบวชจึงเป็นเหมือนมีดสองคมอยู่ทำดีก็ดีมากทำชั่วก็ชั่วมาก
ตอนเช้าเด้อ อรุณสวัสดิ์มื้อนี้
ในคาถาที่สองทรงแสดงธรรมสามอย่างว่ามีผลมาก
มื้อนี้ก็วันเสาร์ที่สี่เนาะจ้าเนาะ
คือการงานที่ย่อหย่อนหนึ่งวัตรที่เศร้าหมองหนึ่งพรหมจรรย์ที่ชำรุดแล้ว
เรือนซานก็จั่งซี้ล่ะ
รังเกียจ กินแหนง ทิ้งเองหนึ่ง
ตื่นเช้ามากะเฮ็ดเวียก
การงานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งของคน
ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่นำบ้านนี่ล่ะจ้า
ถ้าต้องการผลสำเร็จที่ดีงามต้องทำอย่างเข้มงวดกวดขัน
นี่ก็แมวเหมียวของฉันนี่นี่นี่
ทำอย่างขยันหมั่นเพียรจึงจะมีผลมาก
แมวเหมียวของคุณยาย
ถ้าทำย่อหย่อนผลก็หย่อน คนอังกฤษพูดต่อไปว่า ถ้าหวังสำเร็จจงทำงานให้หนัก
เป็นจั่งใดแหน่น้อคลิปเมื่อคืนนี่ ออกคลิป
เมื่อสำเร็จผลที่มุ่งหมายแล้ว
ตอน ยามยามเย็น
เราก็จะมีความสุขกายสบายใจ
ยามเย็นก็
ไม่ร้อนจะนอนเย็นไม่โมโหหิวใจ
ออกกำลังกายก็ถ่ายคลิปไป
สุภาษิตไทยอันละเมียดละไมสมไทยนี้ก็พูดสั่งสอนกันมานานแล้ว
กำลังปิ้งปลาให้ยายอยู่นี่
เพราะฉะนั้นถ้าต้องการผลมากก็ต้องทำงานให้หนัก
ปิ้งปลาให้ยายอยู่
ผลดีที่เกิดจากการทำงานเป็นผลที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งไม่มีโทษก็ต้องระแวงว่า
ไป คือทรงสิไหม้แล้ว
มีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น วัตรที่เศร้าหมอง
มื้อเช้านี่ก็จี่ข้าวจี่จ้า
วัตรคือข้อวัตรปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้บำเพ็ญพรต
ก็ปิ้งปลา
เช่นวินัยบางอย่างของพระในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ทำ เช่นอุโบสถธรรม
สามคนก็สามอย่างกิน
และขนบธรรมเนียมอันดีงามของสมณะอย่างใดอย่างหนึ่ง
อันนี้ก็สิปิ้งไก่
รวมทั้งความประพฤติอันเป็นสำหรับผู้ดีเช่นศีลศีลวัตรและอธิสมาจาริกวัตร
ปิ้งไก่
วงเล็บเปิดอธิสมาจารคือความประพฤติในทางเลือก
แปดโมง สิครึ่งแล้วจ้า มันอากาศหนาวก็ตื่น
เช่นควรเดินนั่งนอนพูดอย่างไรพูดอย่างไร
ตื่น สายแหน่ล่ะจ้า
ควรวางตัวอย่างไรสิ่งเหล่านี้รวมเป็นวัตรทั้งสิ้น
วันเสาร์มื้อนี้ก็ได้
เช่นวัตรดีใครเห็นก็เกิดความเลื่อมใสมีผลดีทั้งแก่ตนเองและแก่พระศาสนา
เสาร์ที่สี่ เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่นำบ้านนี่ล่ะจ้าซักผ้าซักแพรเฮ็ดเวียก
ส่วนผู้มีวัตรไม่ดีวัตรเศร้าหมองมียากลง
พี่น้องเอ้ย
เปิดเผยผลที่ไม่เลื่อมใส
บ่ได้ไปเที่ยวไสนำหมู่ดอก
ทำความเลื่อมใสอยู่แล้วให้คลายความเลื่อมใสลงไป
ซักผ้าซักแพร
เป็นผลร้ายทั้งแก่ตนเองและแก่
เฮ็ดเวียกยามมื้อเช้า
วัตรที่เศร้าหมองที่ไม่มีผลมาก พรหมจรรย์ที่ชำรุดขึ้นมากินแหนง
อากาศยามเช้าก็ดีดีเนาะจ้าเนาะ
รังเกียจตนเอง
ทองอุไรยาย
เพื่อเพื่อสิ่งที่ดี ความ
มารับแสงแดดยามมื้อเช้าจ้า โอ้ย เป็นไข้หวัดก็ไคแหน่จักหน่อย ข้างบ้านเพิ่นก็
การประพฤติพรหมจรรย์
ป่วยหลาย อยู่ห้อง ไอ ซี ยู เดี๋ยวนี้ก็ได้
ใน
โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
ระยะเพียงที่เดียว
การเจ็บการป่วยเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า
มียามการหนึ่งนั้นว่า อธิบายว่า
ยายก็ปลูกดอกไม้ไว้
เป็นว่าเป็น เราอยู่ เป็นเป็นเป็น
หึ ผู้ใดกวาดอิหยังเฮ็ดวับวับอยู่นี่เบิ่งดู ฮ้วย ตาจื้นตั่วนี่ สวัสดีนะตาจื้น พี่น้องเบิ่งอยู่เดะหั้น สวัสดีพี่น้องแหน่ <laughs> พี่ชายจ้า พี่น้องเอ้ย พี่ชายอ้าย บ่สำบายก็เป็นสโตรก รับมาอยู่นำ แต่กี้ก็อยู่บ้านท่อนนั่นล่ะ ยายเลาก็ปลูก เครื่องจิกลิกจอกหลอกไว้พู้น จั่งซี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ วิถีชีวิตบ้านบ้าน บ่มีหยังดอก สาว สาวสว่างคนอีสานก็มีส่ำนี้จ้า บ่มีหยังหลาย ชีวิตประจำวันก็ นำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปนำเรือนนำซาน ยายเลาก็ปลูกดอกไม้ไว้ อันนี้ก็ต้นผักขี้เหล็ก นี่ตาจื้นเลาก็เก็บต้ม แกงไปวัดแหน่ พี่น้องมาก็เก็บไปแกงมันหายากแล้วเดะนี่ นี่ หายากยากซุมื้อนี้ พู้นน่ะ ยายก็ปลูกดอกไม้ไว้ท่าชม เผื่อพี่เผื่อน้องมาพู้น ยามเช้าก็ ทำความสะอาด เฮ็ดเวียกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อื้อ ปิ้งปลาไว้บ่แม่นมันไหม้แล้วบ่จ้า ข้างบ้านเพิ่นป่วยหลาย เพิ่นก็นอนอยู่โรงพยาบาล เดี๋ยวนี้อยู่ ไอ ซี ยู พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด เลาก็ติดเตียงมาหกเจ็ดปีแล้วจ้า ต้นบักกูดอันนี้ ต้นบักกูด นี่ก็เดินบ้าน มีทองอุไร อวยมาทางนี้ก็เป็นต้นไม้ยาย เดี๋ยวพาย่างออกไปเบิ่งยายก่อนเด้อ เลาสิเป็นจั่งใดเด้อยายนี่เลาเฮ็ดอิหยังอยู่ไสน้อนี่น้อ หึ ยายเลาเฮ็ดเวียกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเดะนี่ ยายเลาก็เฮ็ดเวียกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ นำ นำบ้านนำช่อง นำรั้วนำสวน จ้า ปิ้งปลาไว้ไหม้ไปน้อนี่น้อ เดี๋ยวเด้อย่างออกมาหน้าบ้านก่อน ตาจื้นเลาเผาขยะ ใบไม้มันหลายเดะ เอ้า ยายไปไสล่ะบัดนี้ โอ้ย สงสัยสิเข้าไปเบิ่งไปเยี่ยมคนป่วย ฉันย้านปิ้งปลาไหม้ ทันได้ย่างนำก้นยายดอก ยามมื้อเช้ามันยากจั่งซี้ล่ะ ยากแลงยากง่าย ต้องไล่ยาย ก็ฟืน บริเวณเรือนซาน ซักผ้าซักแพรก็ตากผ้าตากแพรไป เฮ็ดเวียกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก นำรั้วนำฮาว นำเรือนนำซาน
เป็นความสุขของเราทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนกัน
จั่งใดก็กดติดตามแหน่เด้อ เบิ่งให้แหน่
แต่หากไม่ใช่ยานั้นเท่านั้น
มันก็วิถีชีวิตพื้นบ้านเรามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ผู้ที่ควรเคารพและ
บ่ได้มีอิหยังหลายดอก
เคารพและบำรุงใจหลวงพ่อพระภิกษุ
จ้าจ้า อยากกินปลานำยายแล้วนี่อีแมวเหมียว
ตามความ
อีแมวเหมียวมันอยากกินปลานำยาย
ได้ทรงตั้งพระหฤทัยไว้ให้กระทำ กล่าวคือหนึ่ง
เออ เดี๋ยวยายก็มาลูก
ตั้งใจทางเนกขัม
ยายย่างออกกำลังอยู่
ทิ้งบ้านเรือนและสมบัติเพื่อจะได้
เดินเรือนเดินซาน
เพื่อมนุษย์ สองเป็นผู้ตั้งใจอุตสาหะเล่าเรียนพระธรรมวินัยเพื่อให้ยืนยงคงอยู่ไม่ให้เสื่อมทราม สาม
ย่างต้อน
สั่งสอน
ต้อนรับอากาศยามเช้า
ประพฤติสัมมาจารี
เลาะ เลาะเลาะไปเบิ่งข้างบ้านดูมันเป็นจั่งใด
และ ละเว้นทุจริต
อืม
เพื่อจะได้ไม่เบียดเบียนซึ่ง
แดดส่องตาแล้ว
สี่เป็นผู้ประพฤติตน
ยายก็ปลูกบักพริกไว้ก็พอได้เก็บกินของเลาอยู่ บักพริกก็ได้ พอได้เก็บกินของเลาอยู่เดะ ผู้เฒ่าปลูกเครื่องอันนั้นอันนี้ก็พอได้กินนำเลาไปจั่งซั้นล่ะ พอได้ไปใส่ตำบักหุ่งบักหอย ฝั่งก็นี่ก็เป็นข้างบ้านเด้อบาดนี้นั่น ข้างบ้านก็ บ่ได้ปลูกหยังไว้ อั่น พอปานใดดอกจ้า ก็มีต้นกล้วย ต้นกล้วย เอ้า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย กดติดตามให้แหน่ จั่งใดก็ได้ ขอบคุณหลายหลาย อือ รักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อ ถูกใจบ่ถูกใจจั่งใดก็ติชมมาให้แหน่ แล้วก็กดติดตามกดไลก์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายหลายจ้าที่เข้ามารับชม วิถีชีวิต สาวสว่างคนอีสาน ชาวบ้านชาวบ้านเรานี่ล่ะจ้า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ